นักตบสาวไทยประเดิมคว้าชัยเหนือตุรกี แฟนคลับเฮวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ณ สนามเจเลโดมที่เมืองอาร์เนมประเทศเนเธอร์แลนด์ ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่ม บี นัดแรกระหว่างทีมชาติไทยลงสนามพบกับทีมชาติตุรกี โค้ชด่วนดนัย ศรีวัชรเมธากุล ทีมสาวไทยส่งผู้เล่นลงสนามนำโดยพรพันธ์เกิดปราดมือเซตกัปตันทีม โดยในเซตแรกตุรกีทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกว่าสาวไทย เรายังไม่เริ่มต้นไม่ได้ตุรกีชนะไปก่อน ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด แต่เซตสองสาวไทยเริ่มเกมได้อย่างดีต่อเนื่องนำ สามต่อศูนย์ รวมถึงยังเป็นฝ่ายนำตลอดทั้งเซต แม้ในช่วงท้ายจะโดนตุรกีไล่ตีเสมอ แต่ทั้งคู่เล่นแต้มดิว และทีมสาวไทยเอาชนะไปใน สามสิบเอ็ดต่อยี่สิบเก้า ตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง เซต ส่วนเซตสามสูสีตุรกีเล่นได้ดีมากแต่เบียดเอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง สาวไก่งวงนำอีกครั้ง สองต่อหนึ่ง เซต เซตสี่ไทยปรับเกมส่ง ศศิพร จันทวิสูตร ยืนหัวเสาและขยับอัชราพรไปเล่นบีหลังแทนที่พิมพิชยา เกมดีขึ้นก่อนจะเอาชนะไปใน ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ตีเสมอ สองต่อสอง เซต พอเซตห้าก็สูสีผลัดกันนำผลัดกันตามก่อนที่ไทยจะเอาชนะไป สาวไทยประเดิมสนามด้วยการแซงกลับมาคว้าชัยชนะเก็บได้สองคะแนน นัดต่อไปจะเดินทางไปแข่งกันที่เมืองรางประเทศโปแลนด์และจะพบกับโปแลนด์ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ติดตามกันได้ทางช่อง Workpoint หมายเลข ยี่สิบสาม